สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาที่วัดโสธรวรารามนะคะ ก็คือเป็นวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมความสวยงามภายในวัดนะคะ